ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ของ yugioh ที่เต็มไปด้วยธีมการ์ดมากมายที่มีต้นแบบมาจากตำนานเทพเจ้าหรือเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ และท่ามกลางธีมการ์ดเหล่านั้นก็ยังมีอยู่ธีมหนึ่งครับที่ขับเคลื่อนด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์และกลิ่นไหม้ของเชื้อเพลิง วันนี้เราจะมาพูดถึงธีมการ์ดที่ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากตำนานหรือเวทมนต์ต่างๆครับแต่ว่ามันถูกประกอบขึ้นจากพิมพ์เขียวแห่งวิศวกรรมนั่นก็คือธีมการ์ด ryzeal ครับ ธีมการ์ด ryzeal นั้นได้ถูกเปิดตัวในชุดการ์ด Deck Build Pack Crossover Breaker ที่มาพร้อมกับธีมมาริสครับและก็ริวเกนะที่ซึ่งการมาของ ryzeal กับมาริสเนี่ยครับได้สร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ให้กับ meta เกมในตอนนั้นเป็นอย่างรุนแรงที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของการแข่งการ์ด yugioh ไปตลอดเลยจนถึงทุกวันนี้เลย ธีมการ์ด ryzeal เนี่ยครับมันไม่ใช่แค่ธีมการ์ดธรรมดาแต่มันคือจักรกลสงครามครับที่เคยทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของสมรภูมิ OCG จนได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่แข็งแกร่งจนไร้คู่ต่อกรนะครับ และแม้ว่าทุกวันเนี่ยครับมันจะถูกจำกัดความสามารถไปบางส่วนนะแต่ว่าด้วยของเสริมธีมใหม่ๆครับมันก็ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับธีม ryzeal ได้เป็นอย่างดีทำให้จิตวิญญาณของเครื่องจักรเหล่านี้ครับก็ยังคงคำรามกึกก้องอยู่ในงานแข่งระดับสูงมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าเรื่องราวของ ryzeal ครับไม่ได้มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งในสนามแข่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าธีมมันนะครับยังแฝงไว้ด้วยปรัชญาการออกแบบที่ลึกซึ้งที่หลอมรวมถึงกลไกทางวิศวกรรมเข้ากับจินตนาการจาก pop culture ได้อย่างน่าทึ่งและถึงแม้เรื่องราวของมันครับแต่ยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการจาก Official นะครับแต่ว่าในวันนี้เราจะมาร่วมกันถอดรหัสพิมพ์เขียวนี้ให้ถึงแก่นแท้ของมันเพื่อเปิดเผยทุกความลับที่ซ่อนอยู่ใน artwork ชื่อของการ์ดแต่ละใบและกลไกการเล่นของการ์ดเหล่านี้กันนะครับ จุดเริ่มต้นของการไขปริศนานี้จะอยู่ที่การออกแบบพื้นฐานครับที่ดูแปลกประหลาดและขัดแย้งกันนั่นก็คือการที่ธีมเนี่ยครับประกอบไปด้วย monster เผ่าไฟธาตุแสงและ monster เผ่าสายฟ้าธาตุไฟครับซึ่งตอนที่การ์ดธีมนี้ถูกเปิดเผยมาเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็ได้สร้างความสงสัยให้แก่ผู้เล่นเป็นจำนวนมากเลยนะและทุกคนครับก็สงสัยกันว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ธาตุนี้และก็เผ่านี้กันครับเพราะว่าในตอนนั้นนะครับทั้ง monster ธาตุไฟและเผ่าไฟครับมันจะเป็นธีมที่ค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่มารวมด้วยกันเนี้ยก็สร้างความน่าสนใจได้ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าจากการจับคู่ที่ดูไม่เข้ากันเนี่ยครับ ไม่ใช่การเลือกแบบสุ่มนะแต่ว่ามันคือกุญแจดอกแรกที่จะปลดล็อกตัวตนของธีมนี้มันคือคำใบ้ที่เชื้อเชิญให้เราขุดลึกลงไปถึงแนวคิดเบื้องหลังก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่สายพานการประกอบเพื่อวิเคราะห์การ์ดแต่ละใบในฐานะชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของเครื่องจักรครับและปิดท้ายด้วยการย้อนกลับไปถึงแรงบันดาลใจจากอนิเมะแนวหุ่นยนต์ที่เป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ของเรากันแล้วนะครับเราจะมาเริ่มกันที่แนวคิดหลักของธีมนี้ที่ว่าด้วยเรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะสูงและวิศวกรรมเครื่องกลกันนะครับ หัวใจหลักที่กำหนดเอกลักษณ์ของธีม ryzeal เนี่ยคือการจับคู่ระหว่างเผ่าและธาตุที่แปลกประหลาดครับ monster เผ่าไฟธาตุแสงและ monster เผ่าสายฟ้าธาตุไฟการผสมผสานนี้ได้นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าสนใจครับว่าพวกมันคือตัวแทนของส่วนประกอบพื้นฐานในเครื่องยนต์สันดาปนั่นเองโดยที่เผ่าไฟและธาตุไฟครับคือสัญลักษณ์ของการเผาไหม้และเชื้อเพลิงในขณะที่เผ่าสายฟ้าและธาตุแสงก็คือตัวแทนของระบบไฟฟ้าและประกายไฟที่ใช้ในการจุดชนวนระเบิด และแนวคิดเนี่ยครับได้รับการยืนยันผ่านกลไกการเล่นของ monster ทั้ง2เผ่าครับที่ต่างพึ่งพาอาศัยกันและกันนะด้วยความสามารถที่แบบมันสามารถ search กันและกันได้ใช่ไหม และพวกมันนะครับสามารถทำงานสอดประสานกันได้เป็นอย่างดี และความสัมพันธ์เนี่ยครับจะสะท้อนภาพการทำงานร่วมกันของระบบเผาไหม้และระบบไฟฟ้าในเครื่องยนต์ของจริงได้เป็นอย่างดีนะครับที่ซึ่งประกายไฟจากไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้จุดระเบิดเชื้อเพลิงเพื่อจะขับเคลื่อนเครื่องจักรไปข้างหน้าให้ได้ ดังนั้นการออกแบบเช่นนี้ครับจึงไม่ใช่เพียงแค่การสร้างสมดุลให้กับธีมนะแต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดแรกเริ่มสุดของธีมครับมันคือการสร้างโลกผ่านกลไกของเกมครับที่แสดงให้เห็นว่า monster เหล่านี้มันถือกำเนิดขึ้นจากการหลอมรวมของไฟและสายฟ้าอย่างแท้จริงครับ และหลักฐานที่ตอกย้ำถึงแรงบันดาลใจทางวิศวกรรมก็คือชื่อการ์ดแต่ละใบครับที่มีความเชื่อมโยงกับคำศัพท์ทางเทคนิคด้านยานยนต์นะครับ เริ่มต้นจาก2ขุมพลังหลักที่เป็นดั่งหัวใจของสายการผลิตครับก็คือ Ice Ryzeal และ Egg Ryzeal ครับ ที่ชื่อของพวกมันครับไม่ได้เรียบง่ายที่เห็นนะแต่พวกมันครับได้ซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งเอาไว้ในชื่อของมันเลยเริ่มต้นจาก Ice Ryzeal ครับที่ว่า Ice ข้างหน้าเนี่ยครับไม่ได้หมายถึงน้ำแข็งนะครับแต่เป็นคำย่อของ Internal Combustion Engine ครับก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายในครับด้วยความสามารถของมันครับที่พร้อมจะเริ่มทำงานได้จากภายในตัวเองไม่ว่าจะเป็นการทิ้งการ์ดอะไรก็ได้จากมือเพื่อสั่ง special ตัวเองลงสนามหรือว่าการที่มัน normal summon ลงมาปุ๊บเนี่ยจะสามารถสั่งเรียกเพื่อนจาก deck ได้ครับซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเครื่องยนต์สันดาปภายในที่สามารถสั่งสตาร์ทเครื่องครับและสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยตัวของเองเลยนะ ถัดมาครับคือ Egg Ryzeal ครับที่ย่อมาจาก External Combustion Engine ครับก็คือเครื่องยนต์สันดาปภายนอกครับที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนตัวขยายกำลังครับที่ตัวมาครับจะต้องการแหล่งพลังงานจากภายนอกเพื่อปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดออกมาที่สะท้อนผ่านเอฟเฟกต์ของมันครับที่สามารถทิ้ง monster จาก Extra Deck ลงสุสานได้เพื่อ special ตัวเองลงมา และเมื่อตัวมัน normal summon หรือ special ลงมาครับเราจะสามารถสั่ง search monster เผ่าสายฟ้าธาตุไฟจาก deck ขึ้นมือได้ และความสามารถทั้งหมดเนี่ยครับก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเครื่องยนต์สันดาปภายนอกที่เป็นตัวขยายกำลังนะเพื่อ run combo ต่อได้แบบเป็นอย่างดีเลย และก็มาถึงผู้สนับสนุนคนสำคัญครับ Star Ryzeal ที่ว่าชื่อ Star ของมันครับไม่ได้มาจากดาวดวงไหนนะแต่ว่ามาจากคำว่า Starter ครับมันคือ unit สนับสนุนครับที่มีความสามารถในการนำพลังงานส่วนเกินจาก unit อื่นครับมาสร้างเป็นระบบใหม่โดยการสั่งถอด Xyz นะและสามารถสั่งติดตั้งซอฟต์แวร์สนับสนุนครับโดยการสั่งเซตเวทกับดักจาก deck ได้เลยนะ รูปร่างของทั้ง3ตัวนี้ครับแสดงถึงหุ่นยนต์รูปร่างเพรียวบางครับที่ห่อหุ้มไปด้วยออร่าพลังงานที่จะสื่อถึงว่าพวกมันนะครับเป็นเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแม่นยำนะ แล้วก็ถัดมาจากเครื่องจักรครับเราก็มาดูฝั่งวงจรไฟฟ้ากันบ้างครับซึ่งในระบบไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัวแทนก็คือ Source Ryzeal กับ Node Ryzeal ครับที่เปรียบได้กับไฟฟ้าขั้วลบและก็ขั้วบวก เริ่มที่ตัวแรกครับ Source Ryzeal ครับ ไอตัว Source Ryzeal เนี่ยชื่อของมันในภาษาญี่ปุ่นครับจะออกเสียงคล้ายกับคำว่าแคโทดครับก็คือเป็นซอสกับคำว่าโทดพอเป็นภาษาญี่ปุ่นครับมันจะออกเสียงคล้ายกันนะที่แปลว่าขั้วลบครับมันคือผู้เชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าให้สมบูรณ์ครับเพื่อส่งพลังงานไปยังเครื่องยนต์ให้เริ่มทำงานได้ด้วยความสามารถของมันที่ว่าถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special ลงมาครับเราจะสามารถสั่ง search monster เผ่าไฟธาตุแสงจาก deck ขึ้นมือได้ซึ่ง monster เผ่าไฟธาตุแสงครับก็เป็นตัวแทนของเครื่องยนต์ที่เราพูดถึงไปเมื่อตะกี้นะ ส่วน Node Ryzeal ครับก็มีชื่อมาจากคำว่าแอนโนดครับหรือว่าขั้วบวกครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเมื่อมันลงมาจากสนามเนี่ยจะสามารถสั่งชุบชีวิต monster Ryzeal ตัวอื่นได้ก็เปรียบเสมือนการ jump start ครับที่มีความสามารถในการปลุกระบบที่หยุดทำงานไปแล้วครับให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งนะ และก็ monster ตัวสุดท้ายครับที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ Palm Ryzeal ครับ ซึ่ง palm ในที่นี้ครับแปลว่าฝ่ามือนะ ตัวมันเองครับไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับชิ้นส่วนของเครื่องจักรโดยตรง แต่ว่าเชื่อมโยงกับธีมการ์ดในฐานะของผู้ใช้งานครับ ซึ่งก็คือตัวเราเองนะ ความสามารถของมันนะครับเปรียบได้เหมือนกับตัวผู้ใช้งานที่สามารถเลือกที่จะรีไซเคิลชิ้นส่วน หรือการใช้เชื้อเพลิงอย่างเร่งด่วนครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า เปรียบเสมือนการใช้มือของเราครับเพื่อหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆ มาใช้งานในสถานการณ์นั้นๆนะ และการออกแบบของทั้ง 3 ตัวนี้ครับจะแตกต่างจาก 3 ตัวข้างบนก็คือการออกแบบของทั้ง 3 ตัวข้างล่างเนี่ยครับที่เป็นพวก Sword Ryzeal Node Ryzeal แล้วก็ Palm Ryzeal เนี่ยครับจะดูดุดันมากกว่านะแล้วก็มีความเป็นเหลี่ยมมุมมากกว่าครับซึ่งแสดงถึงพลังงานไฟฟ้าที่ทั้งดุดันและรุนแรง และเมื่อเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเตรียมพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาของเครื่องจักรที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์ครับนั่นก็คือ Monster Xyz ประจำธีม Ryzeal นะ เริ่มต้นด้วย Ryzeal Duo Drive ครับที่ชื่อของมันครับมีที่มาจาก Dual Fuel Engine หรือเครื่องยนต์ไฮบริดครับที่มีความสามารถในการสั่งใช้ monster 2ตัวเพื่อค้นหาการ์ด2ใบ ซึ่งความสามารถเนี่ยครับก็คือภาพสะท้อนของเครื่องยนต์ไฮบริดที่ใช้เชื้อเพลิงทั้ง2ชนิดได้อย่างชัดเจน และตัวของมันครับคือขั้นตอนกลางที่อยู่ระหว่างชิ้นส่วนย่อยครับไปสู่อาวุธสุดท้ายนะที่เป็นเหมือนการเตรียมความพร้อมสำหรับการผลิตเครื่องจักรขั้นสุดยอดในขั้นต่อไป และปลายทางของสายการผลิตทุกสายครับจะมุ่งหน้าไปสู่ Ryzeal Detonator ครับก็คือบอสใหญ่ของ deck นี้อย่างแท้จริงนะซึ่งชื่อในภาษาญี่ปุ่นของมันครับจะแฝงไปด้วยความตายและการจุดชนวนระเบิด มันคือเครื่องจักรสงครามที่สมบูรณ์แบบครับที่ได้ทำการเปลี่ยนธีมของ deck ครับจากการสร้างสรรค์ไปสู่การทำลายล้างอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยความสามารถในการระเบิดทำลายการ์ดบนสนามได้หลายใบใน turn เดียวครับมาทำให้วงจรของเรื่องราวเนี่ยครับสมบูรณ์แบบขึ้นมา เริ่มต้นจากการประกอบชิ้นส่วนครับไปถึงการสร้างเครื่องยนต์การให้พลังงาน และจบลงที่การปลดปล่อยพลังทำลายล้างอันรุนแรง และแน่นอนครับว่าเครื่องจักรที่ยอดเยี่ยมเนี่ยย่อมต้องมีระบบปฏิบัติการและอาวุธเสริมที่ทรงพลัง และหัวใจของระบบทั้งหมดก็คือเวทมนต์สนามครับ Ryzeal Cross ที่ได้ชื่อมาจาก Cross Play Engine ครับก็คือเครื่องยนต์ V8 สมรรถนะสูงที่ถูกใช้งานในเครื่องบินรบมาทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางที่คอยจัดการสถานการณ์ครับด้วยความสามารถในการ negate effect monster ของฝ่ายตรงข้าม และสามารถสั่งรีไซเคิลชิ้นส่วนในระบบผ่านเอฟเฟกที่สามารถนำการ์ด Ryzeal 2ใบจากสุสานไปไว้ใต้ deck และจั่ว1ใบได้นะ ตามมาด้วย Ryzeal Plug-in ครับซอฟต์แวร์อัปเดตที่มีความสามารถในการปลุก unit ที่หมดสภาพแล้วครับให้กลับมาออนไลน์ใหม่ได้อีกครั้ง พร้อมทั้งติดอุปกรณ์เสริมใหม่ครับเพื่อที่จะให้ตัวที่ชุบมาเมื่อตะกี้ครับสามารถกลับมาทำงานได้เต็มร้อยนะ แล้วก็ใบถัดมาครับเป็น Ryzeal Mass Driver ครับเป็นท่าไม้ตายพิเศษที่สามารถปลดปล่อยพลังงานเกินขีดจำกัดเพื่อโจมตีปิดฉาก ผ่านการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster Ryzeal ของเราทุกตัวครับ และโหมดพิเศษครับที่เปรียบได้กับท่าไม้ตายลับที่สามารถสั่งรีมูฟการ์ดในสุสานฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ และก็ใบสุดท้ายครับ Ryzeal Plasma Hole อาวุธเสริมสุดไฮเทคที่มีความสามารถในการปลดปล่อยพลังงานทำลายล้างสูง ผ่านความสามารถในการทำลายการ์ดของอีกฝ่ายให้ได้ตามจำนวน monster Ryzeal Xyz ของเราครับ และยังมีความสามารถในการแปลงร่างฉุกเฉินครับจากเอฟเฟกที่สามารถสั่ง Xyz เป็น monster ตัวอื่นได้โดยใช้ monster Ryzeal ที่เราควบคุมอยู่นะ และก็ส่วนสุดท้ายครับคำถามสำคัญนะจิตวิญญาณที่แท้จริงของ Ryzeal เนี่ยมาจากไหน ซึ่งคำตอบที่ค้นคว้ามาได้ก็คือมาเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างอนิเมะหุ่นยนต์ทั้งสองขั้วจากฝั่งตะวันออกครับและวัฒนธรรมการแต่งรถจากฝั่งตะวันตก ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านบอสใหญ่ของธีมอย่าง Ryzeal Detonator ที่มีรูปร่างและพลังที่น่าเกรงขามที่มาพร้อมกับท่าไม้ตายที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้ ซึ่งถอดแบบปรัชญามาจากหุ่นยนต์ในสาย super robot อย่าง Getter Robo หรือว่ามาซิงก้าได้เป็นอย่างดีนะ ที่ซึ่งทั้งสองตัวครับเป็นหุ่นยนต์เพียงหนึ่งเดียวในจักรวาลนั้นๆและมีพลังเทียบเท่าเทพเจ้า และในทางตรงกันข้ามเหล่า monster ใน main deck เนี่ยกลับมีรายละเอียดเชิงกลที่สมจริง และกลยุทธ์การเล่นแบบกล่องอุปกรณ์ครับที่เปรียบได้กับการที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเลือกใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับงาน ถ้าเทียบกันในเกมครับก็จะเป็นการที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องเลือกใช้ monster Xyz rank 4เนี่ยที่มีอยู่มากมายในเกมการ์ด yugioh ให้ได้อย่างเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ครับซึ่งวิธีนี้จะสอดคล้องกับหุ่นยนต์ในสาย Real Robot ที่มีความสามารถในการเปลี่ยน part ต่างๆ เพื่อใช้งานในสถานการณ์นั้นๆได้นะ และสิ่งสุดท้ายครับที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันก็คือสุนทรียศาสตร์แห่งการแต่งรถซิ่งในแบบ muscle car ของทางฝั่งตะวันตกครับ ซึ่งการตกแต่งลวดลายไฟเนี่ยที่จะเห็นได้บ่อยๆในรถพวก muscle car กับพวก monster truck ใช่หรือเอาที่คุ้นเคยกันง่ายๆครับก็จะเป็นลายไฟของ Optimus Prime จาก Transformer นะ ดังนั้นเรื่องราวของ Ryzeal เนี่ยจึงไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องจักรครับ แต่มันคือการปรับแต่งมันขึ้นมาจากชิ้นส่วนเล็กๆครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะได้สวมบทเป็นสุดยอดช่างเครื่องครับที่จะนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบและค่อยๆปรับจูนครับผ่านการ run combo นะจนกลายเป็นสุดยอดจักรกลสมรรถนะสูงบนสนาม duel ในท้ายที่สุดแล้วครับเรื่องราวของ Ryzeal เนี่ยคือเรื่องราวที่ผู้เล่นเนี่ยเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาในทุกการ duel combo แต่ละครั้งคือลำดับขั้นของการประกอบครับการตัดสินใจแต่ละครั้งก็คือการเลือกใช้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้น และชัยชนะแต่ละครั้งครับก็คือเครื่องพิสูจน์ถึงเครื่องจักรกลสงครามที่เราสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยตัวผู้เล่นเองนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสุดยอด deck อย่าง Ryzeal ครับเป็นยังไงบ้างครับ พอรู้ที่มาของมันก็พอจะอินขึ้นได้บ้างเนี่ยเวลาเราจะอยากไปเล่นในเกมได้อย่างมีความสุขกันนะ ก็ส่วนธีมการ์ดถัดไปครับจะเป็นธีมอะไรนะ ก็รอติดตามกันได้ทุกวันพุธกับวันอาทิตย์6โมงเย็นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ